สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถสี่ล้อกันนะครับ รุ่น XT ครับ รุ่นนี้มีที่เก็บสัมภาระครับ หน้ากับหลัง
ใจไม่เห็นปลายทาง
ด้านหลังมีตะกร้าเหมือนกันครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ มีช่องเก็บสัมภาระได้อีกครับ ตรงนี้สามารถพับขึ้นลงได้ครับ เพื่อการขึ้นลงที่สะดวกขึ้น
โยนใจทุกทุกละคน
มาดูตัวรถด้านข้าง
ขอเป็นคนที่จะอยู่เพื่อเธอ คนรักไม่มีแบบที่จะรักเธอ ไหน ยังไงก็จะรัก
เรามาดูรถกันนะครับ การใช้งานต่างๆ
เธอจนกว่าวันที่
หน้าจอนะครับ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่
ฝน
แล้วก็วิธีการเปิดไฟหน้านะครับ คือการบิดสองครั้ง ไฟตรงนี้จะขึ้นนะ ไฟหน้าก็จะติดครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับ อันนี้เป็นปุ่มล็อก top speed ครับ เลือกได้จะให้รถเบา หรือเร็วแค่ไหนครับ แล้วก็จะล็อก top speed ไว้ แล้วก็คันเร่งอยู่นี้ครับ
ใจฉันได้
การควบคุมก็คือ D เดินหน้า R ถอยหลัง L กับ R นี่คือไฟเลี้ยวครับ ปุ่มนี้คือแตรครับ เบรกมีสามที่นะครับ มีที่มือ มีที่ขาครับ
ไม่ได้ขอให้
แล้วก็มีเบรกมือด้านข้างครับ
แค่ขอให้เธอปลอดภัย
ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ
จะเรื่องร้ายแค่ไหน อย่างไรก็
รุ่นนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้วยครับ
ดูแลเธอจนกว่าวัน
อีกรุ่นนี้มี เครื่องเล่นเพลงด้วยครับ
ไม่
สามารถเชื่อมบลูทูธ เอ็ม แล้วก็แฟลชไดรฟ์ มีช่องใส่ memory ด้วยครับ
หากเธอมองใคร
ด้านข้างมีเกียร์ slow ครับ สามารถขึ้นลงทางลาดชันสูงๆได้ โดยการกดลง
บอกว่าเธอไว้
ถ้าเกิดขับปกติก็ดันขึ้นครับ